ส.ส.คนสวย ธงมา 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 ประชาธิปัตย์ ดังๆ นะครับ ส.ส. ตั๊น อีกทีพี่น้องเอ้ย
พ่อแม่พี่น้อง นโยบาย ใครจะคิดใครจะพูดก็ได้ค่ะ ทุกพรรคอะค่ะ แข่งขันกัน แต่พรรคของเรายืนหยัด ด้วยนโยบายสร้างเงิน สร้างคนและสร้างชาติ เราใช้สามขานี้ในการที่จะมุ่งพัฒนาประเทศชาติของเราให้มั่นคง สร้างอนาคตให้กับลูกหลานของท่านเอง นโยบายของพรรคอื่น ตันไม่ทราบหรอกนะคะ ว่าในที่สุดเนี่ยเป็นนโยบายขายฝันทำได้จริงหรือเปล่า หรือว่าถ้าเป็นภาษาใต้ก็ ขี่หกขี่เท็จใช่ไหมพ่อแม่พี่น้อง ฝึกวันละคำนะ <laughs> มาวันนี้นะคะ ก็จะมีผู้ใหญ่อีกหลายท่านที่จะขึ้นมาพบปะพ่อแม่พี่น้องมาพูดถึงเรื่องนโยบาย ตันเองก็คงไม่ได้พูดเรื่องนโยบายมากมายเพราะว่าทั้งเย็นทั้งคืนนี้ พี่น้องจะฟังแล้วก็จะได้รับทราบถึงนโยบายของเราทั้งหมด แต่ขอให้ทุกท่าน เชื่อมั่นในพรรคประชาธิปัตย์ ว่าเรายืนหยัดด้วยอุดมการณ์ที่แน่วแน่และมั่นคง อุดมการณ์ทันสมัยและทำได้ไวด้วยจริงของท่านจุรินทร์ นั่นก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราทำมาตลอด4 ปีที่ตัน เป็นสสมา เป็นกระบอกเสียงเป็นผู้แทนให้กับพี่น้องประชาชนทั่วประเทศในฐานะสสบัญชีรายชื่อ เราไม่เคยละลืมค่ะ และเราก็เดินหน้าทำงานเพื่อพี่น้องต่อไป หวังว่าพี่น้องชาวสงขลาจะไม่ลืมพรรคประชาธิปัตย์เช่นกันนะคะ ไหนขอเสียงชาวสงขลาหน่อยค่ะ ขอเสียงทั้ง9 เขตเลย ประชาธิปัตย์ยัดได้ ประชาธิปัตย์ร้อยนัด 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 สงสัยต้องอยู่นานๆจะได้แหล่งใต้ตอนนี้คือต้องกล่าวขออภัยถ้าเกิดสำเนียงมีเพี้ยนทีละนิดทีละหน่อยเนาะเพราะว่า รอยจังฮู อ๋อประชาธิปัตย์รอยจังฮู เพราะว่า ตันเองก็ต้องขึ้นไปทั้งอีสานและเหนือนะคะไปแต่ละที่ก็ต้องเปลี่ยนสำเนียงไปเรื่อยเนาะสำเนียงก็เลยอาจจะเพี้ยนหน่อยอยากจะปราศัยให้เก่งเท่ากับท่านชวนหลีกภัยของเราเหมือนกันก็ฝึกฝนมา อยู่กับพรรคมา10 กว่าปีแล้วค่ะ รู้สึกอบอุ่น จับมือ ก็วันนี้ก็ขอขอบคุณนะคะ ที่ให้โอกาสพรรคเราได้มายืนอยู่ตรงจุดนี้ และตันก็เชื่ออย่างยิ่งค่ะ ว่าต่อจากนี้เป็นต้นไปพรรคประชาธิปัตย์เราจะกลับมายืนหยัดทั้ง 9 เขตของจังหวัดสงขลาค่ะพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณมากค่ะ
ประเทศเป็นของทุกคน ยากดีมีจนไม่มีแบ่งชั้น
ถามหน่อยถามหน่อย
ไม่ยอมให้มีเหลื่อมล้ำจะขอยืนยันเราต้องเดินไปด้วยกัน
รักสสถันไหม รักน้องถันไหม
จะพัฒนาบ้านเรา
ถ้ารักประชาธิปัตย์ทั้ง9 เขตใช่ไหม
ร่วมฝ่าฟันไม่ทิ้งใครไว้
ถันทองมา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 
ความฝันคือการแก้จนสร้างชาติสร้างคนเต็มร้อยที่ตั้งใจ
เอา ขอเสียงหน่อยครับสสถันจิตภัสร์ กฤดากร นี่คือประชาธิปัตย์ นี่คือพรรคของเราคนของเราพี่น้อง